สวัสดีครับวันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมานำเสนอวิธีการคัดลอกข้อความจากเว็บไซต์นะครับ โดยไม่ต้องแก้ไขมากนะครับ ถ้าเมื่อเวลาเราค้นหาข้อมูลทางเว็บไซต์นะครับ บางทีเรา Copy ลงในโปรแกรม Word นะครับ พวกตารางพวกสีพื้นหลัง นะครับ พวกฟอนต์อะไรต่างๆ มันจะมาหมดเลยนะครับ ทำให้เราต้องมาเสียเวลาในการแก้ไขข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้อันนี้สมมติว่าอันนี้จะเป็นเว็บนะครับอันนี้เว็บ วิกิพีเดียนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมันจะมีพวกลิงก์อะไรต่างๆเนาะถ้าสมมติว่าเราคัดลอกนะครับคลุมดำแบบนี้นะครับ คัดลอกนะครับ หรือว่า Ctrl C เนาะ Ctrl C นะครับ กด Ctrl บวก C นะครับ แล้วมาวางในโปรแกรม Word นะครับ Ctrl V นะครับ มันก็จะมาหมดเลยครับ ทั้งลิงก์ทั้งอะไรต่างๆนะครับ มาหมดเลยเห็นไหมครับ มันจะทำให้เสียเวลาลองไปแก้ไขนะครับ เปลี่ยนฟอนต์นะครับ อะไรต่างๆนะครับ กรณีนี้นะครับ เราจะมีวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ โดย เปิดโปรแกรม Notepad นะครับ Notepad มาก่อนนะครับ เพื่อจะล้างข้อมูลเนาะ ตรงนี้นะครับ Notepad นะครับหรือว่าพิมพ์ตรง search ตรงนี้นะครับ NOIE นะครับ Notepad ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโปรแกรม เทคเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปคัดลอกมาเหมือนเดิมนะครับ คัดลอกนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C นะครับ เปิดที่ Notepad แล้ว Ctrl V นะครับ แล้วก็กด Ctrl A คือเลือกทั้งหมด Ctrl C อีกรอบนะครับ แล้วมาที่โปรแกรม Word นะครับ แล้วก็วางเห็นไหมครับ ไอ้พวกลิงก์พวกอะไรมันก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็ วิธีง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งอันนะครับ อีกหนึ่งอัน ตรงนี้นะครับ ทดสอบลอง Copy มานะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกแล้วว่า Ctrl C แล้วมาที่โปรแกรม Word นะครับ Ctrl V นะครับ พื้นหลังจะมาหมดเลยนะครับ วิธีง่ายๆ เราลงตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ไป เปิด Notepad นะครับ Notepad โปรแกรม Notepad แล้วก็ Ctrl V คือวางนะครับ แล้วก็ Ctrl A คือคลุมดำทั้งหมด Ctrl C Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วไปที่ โปรแกรม Word แล้วก็ Ctrl V นะครับ เห็นไหมครับ พื้นหลังก็จะหายไปนะครับ พื้นหลังก็จะหายไปนะครับ เราก็จะได้ข้อความมานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งตัวอย่างอีกอันหนึ่งเนาะ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้สมมติว่า มันมีพวกแถบโฆษณาอะไรต่างๆเนาะ นี่เราเสียเวลาเราก๊อปทีละน้อยแล้วก็จะก๊อปทีละเยอะๆนะครับ ก็ Ctrl กด ค้างไว้นะครับ Copy Ctrl C นะครับ สมมติว่าเรามาวางที่ Word นะครับโดยตรงเนาะปุ๊บเห็นไหมครับตัวหนังสือจะมาแล้วก็แท็บโฆษณาก็จะมาอยู่นะครับ ซึ่งเราจะไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ไปที่ Notepad อีกครั้งหนึ่งนะครับ วางที่ Notepad นะครับแล้วก็ Ctrl A Ctrl C Copy แล้วก็ Ctrl V คือวางนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมาลักษณะ เป็น Word นะครับซึ่งจะ จัดระเบียบได้ง่ายกว่านะครับบางทีบางเว็บนะครับ ออกแบบเว็บนะครับสมมติว่าอันนี้จะเป็นตารางเนาะแทรกตารางรูปภาพตารางถ้าเราก๊อปมาไว้ที่ Word มันพวกตารางก็จะมาด้วยนะครับแต่ถ้าเรามา Copy เสร็จแล้วเรามาวางใน Notepad แล้วก็ Ctrl A คลุมดำแล้วก็ Ctrl C Ctrl C คือ Copy แล้วก็มาวางใน Word ก็ พวกตารางต่างๆที่แนบมาก็จะไม่มีนะครับก็ได้เฉพาะข้อความนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายนะครับในการค้นหาข้อมูล จากเว็บไซต์นะครับและมา ไว้ใน Word นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับไว้สำหรับทำรายงานอะไรต่างๆแต่ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับความจริงแล้วการทำรายงานต่างๆเนี่ยเราต้อง ศึกษาเนาะศึกษาข้อมูลแล้วก็สรุปข้อความนะครับเป็นของตัวเองนะครับไม่ใช่ว่า Copy แล้วมาวางนะครับ นะอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการ Copy นะครับ Copy ข้อความนะครับจาก เว็บไซต์นะครับลง Word นะครับโดยผ่านตัว Notepad นะครับเพื่อล้างข้อมูลพวกพื้นหลังพวกลิงก์นะครับพวกตารางอะไรต่างๆนะครับให้หายไปนะครับแล้วก็ มาวางใน Word ครั้งต่อไปนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ